ตอนนี้เราก็ย่างมา ตัวครึ่งทางนะทุกคน ป่าดูนกเป่าเผาขนาดทุกคน ฮอดแล้วโอ้ อยู่ฟากกูละจะย่างไปก่อน ว่าจีบลอยเลยนกเขาทุกคนเลย อืมบาน
พักเอาสีมือเจ้า
นานเสื้อ
โอ้แซ่บขนาดเธอหน้าเอ็ดอีเธอนะ
ครับทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambanna-เก่าทุกคนเลย สบายดียามเช้าๆ ประมาณห้าโมงป่ายทุกคนว่าสิบอกหาละเช้า ตอนไปกับบ่าวเพชรมื้อนี้ ไปดักเบิงนกกินหมักไฮ อยู่พุ่นละ ทางเตอร์พู้นไกลเติบอยู่การย่างไปก็เลยเอาสิมากินกาแฟซะก่อนเนาะ ย่างกากกินกาแฟแล้วจะค่อยพากันออกเดินทาง เอาว่าทองไม้เพิ่นกำลังโดบอยู่ โกกโกกอยู่จ่อบักไง
สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดี
ไปทางใดมื้อนี้นะ
ไปหาเวทหมู่พุ่นเลย
ตัวเก่าเนาะ
รอรอบหมู่
ทางบ่าวทองเพิ่นสิแบบตัวเก่า เพิ่นนะ
สิบสองโอ้โห
รุ่นนำบ่าวทองแล้วสำคัญทุกคนเลยเพิ่นไปนำหมูเพิ่นจัดเมื่อคืนนี่ โดบเพิ่มพลังก่อนจังหน่อย
นอนคืนแข็งรออีก
ปาโธ่ มันจะบ่ขมคัก พอใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำหลายเพิ่นอย่ามันน้ำเย็น
ไก่
มารอบนี้ก็ฝนตกขนาดมารอบนี้นะ <coughs> ไรแล้วมามื้อแรกนี่บ่พอจะได้หาหยัง เพราะฝนมันตกตลอด
หาออกหากินว่านนี่
หาก็ออกหากินวานนี่คนนะ มันก็เลยบ่ได้หยังกับมันนี่นะ เห็นบ่ฝนเอื้อนปุ๊บหาออกกินวานนี่ออกปุ๊บก็ ไปก็ได้โลดพอได้กินโลดนะ นี่
ตาย
บ่ได้ไปทางใด
จำเจียว หน้าป้าไม่น้อยเจอคอยได้กิน
ตอนนี้เราก็ย่างมา ตัวครึ่งทางนะทุกคน ใกล้จะฮอดนะต้นไม้นะ ในรอบนี้ที่เฝ้าต้นไม้อย่างเดียวทุกคนนะ บ่เพชรนำหน้าไปก่อนเลย โอ้ยไปสวยพุ่นเลย เขาอยู่ในป่ายังมืดอยู่เลย ออกไปนอกป่าก็แจ้งเลยแล้ว ตอนนี้ในป่านะมันยังมืด ป่าดูนกเป่าเผาขนาดทุกคน หอดแล้วโอ้ อยู่ฟากกูละจะย่างไปก่อน เสียงว้าวว้าวเลยนกเป่าทุกคน ป่าดูหลายขนาด เดี๋ยว บ่ผิดเป็นเขาไปก่อนนะจะเขาน้ำหลังก่อน ป่าแตกอื้อเลย ตอนนี้นะมัน นั่งดักอยู่กองกบบังไห้แล้วทุกคน พอรอบบางยาเนี่ยนกเป่ามันเขามาไปไปแล้ว แล้วถาใหม่ถานมาใหม่ แต่ก็ยุงหลายนะ แต่อยากเอายุงอยู่ กบบังไห้ อยู่คนละงาทุกคน อยู่คนละงากับเบาเพชร งาทางเขายังบอกเขาเด้อ เบาเพชรสองบาทเลย สไลด์นกน้อยนะนกไปเรียว เดี๋ยวรอรอถ่าแต่นกเป้า นกเอาใหญ่แน่ ถ่าทนยังบอกเขา ทางงาเบาเพชรเนี่ยสองสามบาทเลย ฝนตกไหมแล้ว ฝนลิ้นแย่ๆไหมแล้วทุกคน โอ้ย ฝนก็ได้ตก ขอจะตกแห้งนะ ตกแห้งนี่อันตรายนะ ฝนตกลงมาแห้งเลยตอนนี้ ฟ้าเนี่ยก็โอ้ย ฟ้าวแต่ตก มาป่าสองมือทุกคนเลยไม่ได้ออกหาอยู่หากินนะ เนื่องจากฝนตกขนาด เมื่อยแต่เฝ้าทุกคนเลย แต่ว่างางงางนี่มันมันบ่อยากเข้านะงางนะ ท่าละ ชั่วโมงกว่าละ ก็ยังบ่เห็น นกเป่าเขาจักโต เขาแต่นก ปลาลิ่วแต่ว่านกหอนจุกตัวน้อยๆนะ นกนกน้อยเขาแต่นกใหญ่ยังเป็นเขาตัวนี้ ทาง ทางประเภทเขาแต่หลายโตนะ ประมาณสามสี่โตได้ทางพวก งางมาทางนี้ครับ บ่มานะกัน ถ่ายจนเมื่อยทุกคน เข้ามาเนี่ยตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วทุกคน ไปเบิ่งคือว่าตกปอกลงหันแหละ นกเป้าทุกคน จะถือบ่ถือ คือเห็นตกแล้วนะประมาณนี้นะ มางางเนี่ยทุกคนเลย เขางางเนี่ยบ่สูงเลยต่ำๆนะ อาจจะบ่พลาดนะต่ำ เออเรียบร้อยทุกคน นกเป้า เรียบร้อยแล้ว นั่งจนเมื่อยทุกคน เพื่อจะได้นกตัวหนึ่ง สลายปุ๊บ ไปทาง สลายไปทางงางของปอเพชร หลายกว่าทางนั้น ปอเพชรมันหลายตัวแล้ว มาทางนี้มาตัวเดียว เรียบร้อยแล้ว รอรอรอฟังมันจักหน่อยนะ หาบ่เพชรเพิ่นเป็นไดหมานบ่
ได้อยู่ได้พอได้
คือเพี้ย
เดี๋ยว
เพี้ยเลยเลยปา โธ่
เป็นนกวัง หกตัวนี่แหละ
หกโตบ่
นกเป้าสองตัว
อ๋อ ก็หอกก็ได้บ่
บ่บ่ นกเป้านกอัน้
โอ
กระโต้งเขียวนะ
นกกระโต้งก็ได้ อื
โอเค
ม ไป เดี๋ยวเราไปเดินทางกลับก็ทนไปนี่ เราเลาะกลับละบางเทื่อหมานขากลับก็มีได้แต่เก่าสลายมากหมานขากลับแน่ก็มันนี่
ผมเจอ
สิเลาะเลาะกลับก่อนบ่เพชร เพราะว่าพากันย่างออกมาแล้วผัด เห็นนกบินเข้ากก มาให้อีกแล้ว บ่เพชรเพิ่นละกลับไปลัดอีกก่อนมื้อนึง แต่บ่ทำที่ออกไปก่อน ออกไปหาเนื้อเขางามถาก่อนเพราะมันยามมันสวยเพราะว่ามื้อนี้ เราอาจจะได้กลับบ้านมื้อนี้วะ ก็เป็นอาจบางเทื่อได้บางเทื่อกลับถ้าฝนตกหนักบางเทื่อก็บ่ได้กลับ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว มีเสียงโป๊ะนึง กลับทางในเขาน้ำถา ก่อน หาเลาะซอกกับห้องเมื่อเลย ย่าง ย่างลงมาพ่อก็หอกทุกคนเลย ไล่รัดก็หอกเหมือนกันนะครับบ่ทันซ้ำ เกือบเกือบมานขากลับอีกละ ว่าสิเมื่อฮอดแคมป์ก่อน บ่เพชรสงสัยบ่เพชรฮอดก่อนแล้วบ่จัก คาแต่ไปรัดก็หอกเนาะ โอ้บ่เห็นปั๊บมันเห็นก่อน ก็เลยบ่ทันซ้ำ โอ้ยังบ่เห็นมาเถอะทุกคนเลย เอาเพชรไปได้มาฮอดเถอะ เอาลงไม้ก็ไปแต่เช้า เห็นแต่เครื่อง บ่ได้มาเถอะ อืม สลองค้าใหม่ทุกคนเลย หนึ่งสองสามสี่โต แห่งไว้สี่โตทุกคน โอ้ถามเคยคนเลยทางทีมงานให้มามาจะได้ หนังไฟหนึ่งเขาก่อน หาทีมงานดีกว่า ฝนตกฝนตกหลายทั้งพื้นมันสุ่มดังยากนะ มันบ่ค่อยอยากติดปานใด ได้พาไม้อ้อยนะครับ ทางว่าเพชรมาฮอดพอดีนะ ยังเหลือแต่บ่ทองไม้เพิ่นเพิ่นมาฮอดเถอะ ได้ตื่มบ่
บ่
อะไร
ไม่ได้
คิดว่าได้ตื่มจักโตจักใด
เห็นกระเหาะมันเห็นผู้เจ้าก่อนโดดตามๆไป
โอ้ซ้ำข่อยบางอย่างคือกันแหละโดนต้วมมาคือกัน
อย่างนั้นนะ
หนึ่งเขาเศร้าทุกคน หนึ่งเขาเศร้าสิบโมงแล้วบ่นี้เนาะ นี่ก็ประมาณได้เลยสิบโมงคนเลย โดยจะได้กินข้าวเช้านะ ร้านทีมงานยังมาบ่ครบเท่านั้น ประมาณหมองสิบเอ็ดโมงพอแหละเขาได้กินข้าวเช้า เจอเขาก่อนตอนนี้ เจอเขาพอดีนายพรานมาฮอดพอดีได้ เอาทองไม้เพิ่นมาฮอดยานี่ บ่
ลายลีดหมูตัวยาตกแล้วเป็นฟ้า
บ่ บ่อยู่บ่ หมูแต่บ่เห็นแล้วบ่ฮอนนะ
แห้งหลาย
ฮะ
แห้งหลาย
เลือดนะ
พอเฮ้ยหมูอยู่หันนะจักตัวเลยเป็นตัวยาเลยไป
บ่ บ่ตก
ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ดูเต็มหมด ตัวน้ จักตัวนำเลย ำหลาย ประดัดหน้ามีท่านนี่เลยท่าน
ก็ไม่ได้ยินคือไปเฮาเอาไปจอบมันเลย
ฟ้า
คือเลยเลยเสียงใบไม้อันฝนตกห่ำนะปอดแปกปอดแปกมงเลยกับมงเลยดิยังเลิกไม้ตก
จึงได้
โอ้โหพอให้แต่ห้อยก็จะห้อยมา
ตัวเจ้าเฮ็ดเมื่อคืนเนี่ยซะ
ลงโหยหันปนเดียวรูดอยู่หัน
จากตัวใดจะยาวไปจากเลยบัดนี้
เออ หมูมันมาซ้านเอาเบิ่งได้
มา
โตห้อยจำสามนิ้วก็มีอยู่หันนะลายดิน
ตัว โอ้ แดดเนาะโอ้
แดดนี่นะ
คันมันอยู่อีกมือหนึงเหมาะเลยได้หั่นใด
หมอกับมือแรกไงหมออันนี้มือแรกไงนะ
เออมันแดดออกสิมันแห้ง
อ่ากู
ห่าวเลย มา
เด็ดในเลิกฝนน้อยเนาะ
บ่ บ่ทอข่อยแล้วนี่แท้ จักโต
นกน้อยก็ห้ำได้มาเยอะออกมาได้
หนึ่ง
อ่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันระเบิด
เก้าโอ้ก็ได้หลายแล้วเฮ็ดเลย
เท่านั้นแหละขอแก
ไปเก้าตัว
เก้าบ่
เก้าโต
ของค่อย นี่เขาก็ได้ ตัวหนึ่งเขาก็ได้
สิบโลด เออ
สิบสิบลบศูนย์ทุกคนเลย ก็ได้เติมกัน
เตาแผ่นง่ายกว่าอีก
เอาตอนนี้เขาก็สรุปสรุปผลงานกับ รวมๆกันกับประมาณสิบโตทุกคนเลย พอได้กินเยอะแล้วเสาร์มันเนี่ยกะ ถือว่าหมานอยู่แต่รอถ่าเข้าสุกกันหน่อยเขาพากันที่อยู่ให้กิน เธอจะได้เดินทางกลับบ้านได้มันนี้ได้เธอกะ
มันแน่หมูเปล่าเนาะ
ลูกนกก่อน บาทนี้บาทได้หลกหลายเนาะ กองเยอะโลดเฮ็ด
มารอบหน้านะเมื่อเมื่ออื่นขึ้นมาเลยคักหนึ่ง ยังทันอยู่
ทัน
หมุนอยู่
สามมือทันมาให้ หักแรกแรกคนมีตองสิคนมีตองมันเฮ็ดพิลึกเนาะ
อืม
เป็นรอยบุบบ่ำบุบบ่ำบุบบ่ำอยู่ มันเฮ็ด
บอกคันไปแต่พอได้แจ้งนี่จังว่า
มันเฮากินแล้วอันช่วงที่คอยเจอคอยฮอดนะบุบบับบุบบั่มอยู่
อ่าเขาเอาอยู่
ปุบปับปุบปับปุบปับอยู่
เขาแต่พอได้แจ้งผลนกนะ
พอตัวไปแล้วก็บุบบั่มบุบบั่มบุบบั่มใส่หั่น ยิ่งบัดนึง
ซ้ำเสียงเผิ่ง
บุ่มไปโลด
หรือว่าเจ้ากันหมอเขาจะมาผู้ที่สุกทรงนี่ อายไปออกหรือบ่เออ
ลงไปนอนพวกมันพอเยอะนั่นแหละ
เขาสุกพอดีทุกคนเลย สวยใส่กระซามเลยเมื่อวานนี่เกือบเฮียใครจะคุบทัน
คือข้าวก็เยอะเลย
นี่ อยู่บ้าน
โอ้ติบข้าวยังไม่ได้อุ่นเลยนะฮะ
ใส่นี่บ่มีย่านบ้านนี้
เต็มติ๊บอยู่นะฮะ ข้าวยังเต็มติ๊บอยู่
แสดงมาแล้วเนาะ
เออ
นี่บ่จากเลย
ไปนอนเจอก็นอนไปซานข้าโลด
สารค่าอะไรแน่นอนเนาะโอ
เออ้
แมนขอบเจ้าอีหลีเว้ย สารค่า
ทำวิชานข้านะโกมีของได้กินบกยามาป่าน้อยเธอใดนะ
มันน่ะพอได้
ใส่ซับไว้เลย คือมันไวก็ คือมันเหลืออันนี้แค่นี้
ปึ๊บ เต็มเต็มซ้ำสิกิน กลุ่มแมลง
ไปตัดในชั่วโมงนึงก็แล้วเลย
แต่คลิปนะ ตอนนี้เขาก็ช่วยเขาแล้วทีบร้อยเลยเจ้านกไปจีกันคนเลยจีนกต่อเลย แต่ไฟมันบ่อยากลุกเว้ย
ขาหักลงที่โหยเลย
สะกอมทับ
เขียนได้นะจี้สกอเขียนได้เนาะ
ทับกอมันนี่ออก
เอาออกที่เปลือกเก่งเป็นเสื้อใหม่
อืมผู้นึงเป็นผู้เป่าผู้นึงผู้จี้เจนผู้เป่า
คือทองเป้า
อืมเจนผู้เป่าตัวนะ
ข้างวัม ตาโกน มดลม
มันเสาเอ็ดในคลิปที่สองสองไปแล้ว เสาเอ็ดหรือเดี๋ยวเสาสองเสาสามมัน อย่าหมดแล้วก็
ลาบก้อยเนาะ
ก้อยซอยแซ่บ
นี่ เมนูลาบก้อยทุกคนในมื้อนี้นะ
แนมก็จักหน่อย
ได้ใช่ปะ อันนี้เราจะฝักวันนี้เราจะเปลี่ยนเมนูใหม่ทุกคนเลยที่ว่าเช็ดลาบ วันนี้ปีนแผนผักหอมบกคักในทุกคนที่ฝักหล่นเอาทุกคนเลย ส่วนนั้นนกที่เหลือเขาเห็ดหนีบขานขางมันแหมๆมาจักหน่อยเลย เมื่อต้องครอบครัวทั้งบ้านทุกคนเลย
กินบาดนี้บาดนาย ตัดนักแล้ว
ซอยหอมกันทุกคนวันนี้ ฝักเรียบร้อยเลยนกอะ ซอยหอมต่อ หอมผักบัวกับใบเปื่อยไปเลยเหลือแต่กลาง
โอ้โหมันได้เสือ
อืมเหลือแต่หัวมันเออเนาะหอมหอมหัวบัวหอมไม่เนาะ หัวผักบัวสนองเราก็เบิดเหือกเลย
แกงชุบก็ต้องนี่เนาะมีขาม
อืม
มาเถอะนายยันตามเพื่อน
ตามแจ่วใส่ก่อนทุกคนเลย ตามแจ่วขัวใส่ แจ่วใส่เกลือใส่แป้งนัวเรียบร้อยแล้ว
มีได้ไปนะ
ไฟหัวนะทุกคนเลย คันอยู่ต่ออาจได้หมูนี่เลย เสียแต่ไม่ได้อยู่ต่อแล้วแหละ ขัวมันสุกจะหน่อยค่อยใส่น้ำ น้ำหยอดลงใส่ มันจะบ่คาว อืมบาน คักขนาดใส่น้ำลงไป รู้สึกว่าหม้อเริ่มฟดแล้วทุกคนเลย มีแต่สุกจังหน่อยก็พากันโป่งไปกินนะ ก็ลนมาก่อน ชิมจางเค็ม อาจจะพอดี อืม โบสุดยอดเลย สุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้นะ กินใส่ก่อนเนาะ
เนาะ ขี้ดินหม้อคุจะได้เนี่ย
อ่ะในกินเฮาก็ถือว่าเรียบร้อยทุกคนเลย ประมาณนี้เนาะ ว่าไงอ้ออ้อนกทุกคนเลยอ้อนกเป่ามันนะนกเป่าในนกน้อยในผสมกันทุกคนเลย มามากินข้าวกันทุกคนเลย แซ่บๆกินข้าวเช้าประมาณสิบโมงปลายเลยเดี๋ยวนี้ครับ
มาบ่ทองมา
เป็นจังไดบ่ท้อง
พักเอาสีมือเจ้า
นั่นเชื่อแล้วนะ
เด้อเด้อ
โอ้แซ่บขนาดเธอหน้าเอ็ดอีเธอหน้า
อืมเธอหน้าเอาหลายๆเด้อ
เอาน้ำเดียวแล้ว
เอาหลายๆเธอหน้านะ สิประมาณนี้ทุกคนเลย มามาห้องอีกห้องอีกทุกคนเลย เนี่ยมันแซ่บจากการกินน้ำกันทุกคนนี่ โอ้อันนี้ตับมันนี่นี่ ตับมัน
แซ่บ
อืม สุดยอดเลยเนี่ย เจ้าของเฮ็ดเองยังแซ่บเนอะ ขนาด ใส่บวงพอได้มันธรรมดาเลย เป็นเครื่องในมัน แซ่บเลยมันมันเครื่องในนก คือ ให้อยู่ในใส่มันแซ่บ
เราไปพูดมาแกงแล้วเบิ่งเนาะ
อืมบ่ขอทาด้วยนะฟาดนะฮะ แกมีกินที่นี่เลย
ยันมีกล้ากินจังเลย ไม่หมดแล้ว
แต่เก่าใส่บวงบัดนี้ใส่มือ
อย่ามันหมดไว
แบบโบราณเลย นกเป่าถือมันหล่นนั่นนี่คือว่าคักแล้วเนาะ
คัก นกกระโตงทรง มันมันแห้งนะป้าตัว
อืม
กินไม่ได้
มันคือกันบ่
แหมข้อ
อ๋อ
ทรงที่อันนั้นนะซ้ำมุง ได้อยู่นี่เดี๋ยวมาโคยกินอยู่นี่ล่ะ กับ
ว่าสมูโลด
คนมาแต่
จากที่เรากินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็มาอุ่นปิ้งนกทุกคนเลย เอาอันนั้นไว้นะ เห็ดให้มันอ้าวสุกๆจังหน่อยเมื่อทางมันจะบะเนาทุกคนเลย อ่ะตอนนี้ก็หลังจากเขากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็นี่นี่กินเขาอุ่นแล้วก็ปั่นกันก็จะได้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้วทุกคนนะ เครื่องก็เก็บแล้วเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านมาเนี่ยทุกคนเลยเอาสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้ทุกคนเลย ขอบอกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปแต่ต้นจนจบ มีแต่โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี